One, two, three, come on!
ยิ้มมันตกใจ เดี๋ยววุ้นเร็ว
กับน้องเอิญ
แม่
แปดสิบ
heart rate เหรอ แปดสิบปกติ heart rate ขนาดนี้ปกติ ฮะ ตาลช้าตาลเร็ว เร่งเลยบีมเร่งเลย เห็นเร็วเอิญ ไปดาวเอ้า แขนหน่อยแขนหน่อยแขนช่วยหน่อยแขนช่วยหน่อยอ่ะ สับแขนช่วยสับแขนช่วยสับแขนช่วย แขนช่วยบุญแขนช่วยแขนช่วยแขนช่วยแขนเร็วขาเร็วแขนเร็วขาเร็ว แขนเร็วขาเร็วแขนเร็วขาเร็วแขนเร็วขาเร็ว แขนเร็วขาเร็วแขนเร็วขาเร็วแขนเร็วขาเร็ว โอ้ในคลิปจะมีเจเจหน่อยไหม ไปเลยกล้องตั้งแล้วเร็วอย่างเร็ว อย่างเร็วกลับตัวธรรมดาอ่ะอย่างเร็วอ่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอีกสองสิบครั้งเก้าสิบห้า thank you
สนับสนุนช่องโดยหมอกรการันตี ดวงชีวิต ดวงปี การเงิน การงาน ความรัก โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า ดูดวงแบบสดๆ เชิญแอดไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับ